เลขท้ายบัตรประชาชนไหนนะครับที่ปี หกเจ็ด เนี่ยมีเกณฑ์งอกเงยและมีโอกาสมากกว่าเลขท้ายอื่นนะครับแต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะแต่ขอให้บอกเลยนะฮะว่าผมมีเคล็ดลับที่อยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับเลขท้ายต่างๆนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้กลุ่มเลขท้ายนี้สามารถทำวิธีนี้ได้แล้วก็ปังในปี หกเจ็ด เช่นกันเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับนั่นก็คือเลขตรงนี้เลยขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่คือกลุ่มเลขนะครับเลขท้ายที่มีเกณฑ์ที่จะปังมากกว่าเลขท้ายอื่นในปี หกเจ็ด นะครับเหตุผล เกิดจากอะไรบ้างหนึ่งก็คือในเรื่องของการงานครับจะมีคนอุปถัมภ์มากขึ้นมีผู้ใหญ่เข้ามาหนุนนำมากขึ้นสองนะครับสิ่งที่คุณสร้างนะครับหรือสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ว่ากิจการของคุณหรือไปอยู่เป็นลูกน้องใครครับหัวหน้าจะรักและมีคนอุปถัมภ์คุณนะครับ สามนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการเงินการเงินจะโฟลว์ขึ้นอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นทั้งหมดแต่จะโฟลว์ขึ้นทำให้การเงินดีขึ้นไปด้วยนะฮะส่วนในเรื่องของเงินก้อนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โผล่มาทีเดียวนะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะและสี่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวหรือความสัมพันธ์นะครับคู่ค้า partner เนี่ยอะไรที่รู้สึกว่าปีที่แล้วทำไม่ได้ปีนี้จะทำได้มากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องอันสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของโชคลาภนะฮะโชคลาภเนี่ยจะได้จากการแบบพวกทางไกลมากขึ้นนะครับหรือคู่ค้าบอกต่ออะไรเงี้ยจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสงอกเงยมาแน่นอนและไม่พลาดนะครับนี่คือเทคนิค ที่จะช่วยให้คุณปังถ้าเกิดคุณทำตามนี้ รับประกันเจ็ดวันจะเห็นผลทันทีเชื่อผมและคอมเมนต์และแชร์ด้วยนะครับ